มึงไปไหนมาเนี่ย
รู้แล้วจะหนาว
โอ้โหนักเลง
แล้วมึงไปทำอะไรมา
นักเลงด้วย
ไปเร่งแอร์มา
อืมเออหนาวจริงเว้ย
ร้อนชิบหาย นี่ประเท
อะไรมันร้อนมันร้อนอะไรตอนนี้นี่มัน
ศไทยที่มันมีกี่ฤดูวะเนี่ยพี่
ถามไงเอาไม่เคยเรียนมาเหรอ
อ๋อเห็นอยู่ฤดูเดียวเลย
เฮ้ยจริงป่ะ
ร้อนอย่างเดียวเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็นี่ใกล้แล้ว
อืมใกล้
ใกล้จะร้อนมากแล้ว
ใกล้จะไปอาบน้ำแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
เอาพูดถึงหน้าร้อนนี่นึกถึงอะไรพี่
อ่ะแดด
พัดลมอ่ะ
เอาไม่ใช่เอาเป็นเทศกาลในหน้าร้อน
อ๋อเทศกาล
อ่าตอบลอยกระทงนี่กูเฉาะเลยนะ
คริสต์มาส
เทศกาล
อ่า
วันจักรี
อืมมึงรู้จักวันนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะเอากูให้อีกทีหนึ่ง
เออ
อ่ะ
ให้แก้ตัว
สงกรานต์
อ่าวันสงกรานต์
สงกรานต์
วันสงกรานต์เป็นประเพณีไทยๆนะเขาทำอะไรกัน
ใช่ ก็นะ
มึงอย่าคิดมึงต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมึงอย่าคิด
เออ
ก็มีประเพณีมากมายไง
นานนะ
มัน
แบบว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่าง
ไม่ว่าจะเป็น อ่า
เป็นคนรอบคอบ
งี้ วันครอบครัวอย่างงี้พาไปทงไปเที่ยวกันแต่ส่วนใหญ่จะอยู่บ้าน้
โอ
อยู่บ้านอยู่ทำอะไรวะ
รถแม่งติด
อ๋ออะไรมึงไม่ไปฉีดลงฉีดน้ำอะไรเขาเหรอ
ฉีดเหมือนกัน
อ่ะใช้อะไรฉีด
ฝักบัว <laughs> ร้อน
คือนี่เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องเนี่ยแหละเรื่องปืนฉีดน้ำ
ทำไม
เออ
อืม
เห็นพี่ชาบอกว่าเอ้ยปืนฉีดน้ำเดี๋ยวนี้ก็แบบมีแบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะ มีแบบหลายแบบเลย
อืม ใช่
ยังไงบ้างพี่
แบบปั๊มลมก็มีไหมแล้วก็แบบโบราณเด็กๆเคยเล่นนะที่มันแบบว่าปิ้ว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 แบบว่าเป็นปั๊มเล็กๆอ่ะ
ปั๊มลมด้วย
แล้ว
รู้
บางทีเราต้องซื้อมาจริงเนาะถึงจะเห็นว่าฉีดมาแล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไง
เออ เออ ไม่เคยสงสัยว่ามันน้ำมันออกได้ไงวะ
บางทีต้องแกะดู
ใช่
เออรู้บอกว่าน้ำมันออกได้ไง
น้ำ
เออมึงหัวเราะไปวะ
พอกดปุ๊บมันก็ออกน้ำอ่ะ
มันก็ฟึบ
อ่า
เออ เดี๋ยวทำไง เออ
ทำไมเสียงปืนฉีดน้ำเป็นกันวะ
เออ
น้ำเยอะ
น้ำแม่งเบา
อ๋อ
นะเคยแบบเด็กๆไงเดี๋ยวนี้ใกล้แล้วไง
อ่า
เด็กๆเขาเล่นเนี่ยเขาก็ต้องเหมือนแบบเฮ้ยมันต้องมีเหตุผลใช่ไหมมีที่มาที่ไปว่าเอ้ยเป็นยังไงกลไกเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้
ดูฟังก์ชันการทำงานของมัน
เออให้ความรู้เด็กๆบ้าง
แต่ส่วนใหญ่เด็กบ้านผมมันไม่ใช้ปืนอะเด็กเขาใช้ถังอย่างเดียวเลยอะ
ใช้อะไร
โอ้
สาดสาด
แถมแข็งเลยปะ
ใช่
เอาพูดถึงเด็กเล็กเดียนนะโหเด็กวัยรุ่น
เอ อ
นี่ก็เด็กเล็กเหมือนกัน
บ้า เด็กเล็กใช้ถัง
เออ
ใครไปสอนมึงวะ
มึงก็ขาดกูตลอด
นะก็จริงๆเด็กๆเขาเล่นกันเนี่ยเราก็เหมือนแบบให้ความรู้น้องหน่อยว่าเอ้ยทำไมน้ำมันถึงออกจากปลายกระบอกได้มันนะมัน
ครับ อ่าฮะ
มันมีวิธีทำ
มีกลไกยังไง
บี
อ่ะแล้วเราจะใช้อะไรในการ
อ่ะ
ทำมาเว
อันนี้จริงๆพระเอกของเราจะเป็น Composer
อ๋อ
SOLIDWORKS Composer อ๋
เอ ก็คือมีโมเดลจาก SOLIDWORKS อยู่แล้วยังไงก็ SOLIDWORKS มันก็ต้องมาอยู่แล้วแหละ
ครับ
คือโมเดลจะโหลดมาจาก GrabCAD อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก็มาเตรียมโมเดลอีกทีหนึ่งว่ามันสมบูรณ์หรือเปล่ากลไกมีครบนะมีครบแล้วก็
ครับผม
ส่งไปให้ทาง SOLIDWORKS Composer เขาทำได้
อ๋อ
ว่าเมื่อเรากดแล้วปุ๊บน้ำมันจะเป็นยังไงสปริงมันจะเปิดวาล์วอะไรยังไงอะไรแบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิค
คือ ให้เห็นแอนิเมชันฟังก์ชันการทำงานเลยอ๋อ
ให้น้องๆเขาได้เล่นแล้วก็มีความรู้ไปด้วยไง
อ๋อ
วันนี้เรามาแบบ
เจ๋งมาก
สาระเลย
เล่นให้สนุก
อืม
มีความรู้ด้วยเขาจะได้รู้สาเหตุเพราะอนาคตเนี่ยน้องๆเขาอาจจะแบบเฮ้ยต่อยอดไงเฮ้ย
ถ้า อ่า
อือหือ
ถ้าเขาอยากได้น้ำให้มันไกลกว่านี้แรงกว่านี้ต้องทำยังไงต้องไปโมอะไรตรงไหนอะไรอย่างนี้หรือแบบอาจจะมีไอเดียไปคิดประดิษฐ์อะไรของเขาก็ไม่รู้
อืม
อืม
นะ
แต่อธิบายนิดนึงพี่ SOLIDWORKS Composer นี่ไม่ใช่ SOLIDWORKS เหรอบางท่านไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการ ทำคู่มือ
พวก Manual Book
เวลาเราสมมติเอานี้เรากลับมาที่วงการอุตสาหกรรมเราสมมติว่าเราทำเครื่องจักรขึ้นมาสักเครื่องนึง
อือหือ อ่ะฮะ ครับ
นะครับเราจะเปิดฝาเราจะเป็น maintenance มอเตอร์เราจะเปลี่ยนเฟือง
อือหือ
โห แม่งเฟืองแม่งอยู่ข้างในหลืบเลยแม่งกูจะแกะอะไรก่อนหน้าก่อนหลังดีวะถูกป่ะ
อื ม
อืม
แล้วแกะมั่วๆมาก็ไม่รู้ไงว่าโอ้ฟาจะไปถึงตัวมันได้จริงๆอาจจะมีเทคนิคการแกะง่ายๆอยู่ก็ได้
ครับ
ผู้ที่ผลิตเครื่องเขาก็จะทำตรงนี้มา ใช่ไหมเคยดูรถไหมในรถคู่มือรถก็จะมีว่าต้องถอดยางแกะไงต้องหมุนนู่นนั่น
อือหือ ต้องชิ้นนู้นชิ้นนี้เป็นยังไง
นั่นแหละคล้ายๆกัน
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยทำในการทำพวกรูปภาพพวกนี้มาวางไว้ให้
อ๋อก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมหนึ่งชื่อว่า SOLIDWORKS Composer เลย
ใช่ จริงๆ SOLIDWORKS ก็ทำได้นะอย่างเงี้ยแต่ว่าทางเนี้ยจะถนัดมากกว่ามันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่โดยเฉพาะทางตรงนี้เลย
อ่ะฮะ
อ๋อ
อืม
เซฟรูปอะไรที่แบบเป็นแบบสวยๆออกไปเยอะแยะเลย
ครับ
ครับทำแอนิเมชันอะไรอย่างนี้ก็ได้
ครับพี่
นะครับเดี๋ยว
สบายละ
โอเค
สบายแล้วเดี๋ยวลองให้เขาไปลองหัดเล่นเลย
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวเวลาแกะรถน็อตจะได้ไม่เกิน
ใช่โยนน็อตทิ้งประจำเลย
ญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นไง
เออญี่ปุ่นชอบทำน็อตเกินไม่รู้กัน
อ่า
ไอ้เนี่ยตรงนี้มาจากไหนวะทิ้งแม่งเลย
นั่นแหละ
นะก็นั่นแหละครับก็จะมาช่วยเรื่องพวกนี้ได้เจ้าตัวนี้แหละ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวลองไปดูเราจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่อีกหนึ่งท่านเป็นสาวสวย
สาวสวย ไปไหมไป
ดูแลซอฟต์แวร์นี้โดยเฉพาะ
ไปไหมไปไหม
ไปไหนอ่ะ
ไปดูสาว
นั่นแหละเดี๋ยวเรามอบมาที่ให้น้องเขาช่วยดูน้องกิ๊ฟ
โอเคโอเคครับพี่
เมื่อกี้นะคะเพิ่งได้โมเดลปืนฉีดน้ำจากพี่เป็กแวบแป๊บมาหมาดๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูกันว่าปืนฉีดน้ำอันนี้นะคะ มีการถอดประกอบอะไรนะคะ หรือว่าถอดประกอบยังไงบ้าง เดี๋ยวกิ๊บจะแนะนำโปรแกรมคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าเจ้าตัว SOLIDWORKS Composer เนี่ยเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะคะ เห็นหลายๆคนเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ ซึ่งเจ้าตัว SOLIDWORKS Composer นะคะ ก็จะเป็น graphic tool ตัวหนึ่งนะคะ ไว้ใช้สำหรับทำคู่มือต่างๆนะคะ โดยนำไฟล์ 3D CAD ที่เรามีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iJet Step SOLIDWORks นะคะ Inventor หรือว่านามสกุล 3D CAD อื่นๆนะคะ เข้ามาทำในส่วนของคู่มือ ซึ่งคู่มือตัวนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะทำในลักษณะของคู่มือการประกอบ คู่มือการใช้งานนะคะ คู่มือการติดตั้ง การ maintenance นะคะ หรือว่าจะใช้ในลักษณะของการ training หรือทำโบชัวก็ได้ ซึ่ง Output Composer ก็จะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Interactive นะคะ เป็น HTML Document แบบนี้นะคะ คลิกดูแต่ละ part ได้เลยนะคะ มีแนบตาราง BOM ด้วย หรือว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอนะคะ หรือว่าจะเป็นรูปภาพ ก็แล้วแต่เลยว่าอยากได้ Output ในลักษณะแบบไหนนะคะ หลังจากที่เรารู้ข้อมูลคร่าวๆนะคะ ของเจ้าตัว SOLIDWORKS Composer แล้วเนี่ย เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้เราจะถอดประกอบเจ้าปืนฉีดน้ำนะคะ อันที่พี่เป๊กให้มายังไงนะคะ เริ่มต้น Composer นะคะเขาจะมีแท็บเครื่องมือต่างๆให้เราเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมี2โหมดด้วยกัน เป็นโหมดของ View นะคะ เป็นลักษณะของการ Capture รูปภาพนะคะ เข้าแท็บ View แล้ว Capture ได้เลย เป็นโหมดของ Animation นะคะ ก็จะเปิดแท็บ Timeline มาทำ Animation นะคะ แบบนี้ คราวนี้เนี่ย เราก็มาดูนะคะ ในแท็บ Assembly ก็จะมี Structure บอกอยู่นะว่า part เนี้ยประกอบ Assembly นี้ประกอบด้วย part อะไรบ้างนะคะ เรามาปรับในส่วนของสี Background กันก่อนดีกว่าว่า Animation ของเราเนี่ย อยากได้สี Background แบบไหนนะคะ อยากได้ part ที่เป็น Material อะไรนะคะ อยากปรับเป็นสีไหนนะคะ ก็เลือกสีได้เลยนะคะ อยากเปลี่ยน Material เป็นพลาสติกละกันนะคะ ปืนของเราเป็นพลาสติก แบบนี้นะคะ จะมีใส่ในส่วนของแสงนะคะ แสงและเงาแบบนี้นะคะ อยากได้เป็นแบบไหน เราก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มุมมองกล้องก็มาปรับได้จาก Alignment Camera นะคะ แบบนี้ เลือกปรับได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็อัปเดตวิวเลยนะคะ เรามีวิวอยู่แล้ว เราจะมาเริ่มทำแอนิเมชันกันเลยนะคะ เราก็เปลี่ยนโหมดเขาเลยค่ะ เป็นโหมดของแอนิเมชันนะคะ เห็นว่า property หรือว่าสีของ part เนี่ยมันจะแตกต่างกันไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เปิดไทม์ไลน์ขึ้นมา เราจะมาเริ่มต้นกันที่วินาทีที่0นะคะ Drag and drop ภาพมาได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ลบไปนะคะ เราจะมาเริ่มต้นที่วินาทีที่0กันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าเราจะเริ่มถอดประกอบอะไรก่อนนะคะ เริ่มต้นเนี่ย เราจะเริ่มทำกันที่ วินาทีที่0นะคะ อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนชื่อวิวได้นะคะ ก็กด F2 นะคะ แล้วก็สามารถตั้งชื่อวิวได้เลยนะคะ ลากมาใส่ แบบนี้ ได้เลยนะคะ เริ่มต้นเราก็จะเห็นในส่วนของ จุกด้านบนนะคะ เป็นสำหรับปิด นะคะ ไม่ให้น้ำออกละกัน เราก็ เลือกที่ part นะคะ Set Location Key ค่ะ ว่าเราจะเริ่มต้นถอด ที่วินาทีนี้นะคะ ไปวินาทีที่เราต้องการนะคะ คลิกขวาจะเห็นคำสั่งต่างๆเลยนะคะ ดูจากรูปไอคอน คำสั่งแรกจะเป็นคำสั่ง Translate นะคะ ไว้สำหรับดึงทิศทางตามที่เราต้องการนะคะ ตามแกน x y z นะคะ คำสั่งนี้ เราสามารถที่จะเลือกใส่ระยะได้นะคะ ว่าเราอยากใส่ระยะประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถกรอกไปได้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วเราสามารถที่จะเลือกให้เขาเนี่ยค่อยๆจางลงได้นะคะ ก็เลือก Effect ได้เลยค่ะ แล้วก็ Fade Out มา part ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Body ของปืนนะคะ ก็เลือกที่ part กดที่วินาทีที่เราต้องการนะคะ ที่จะดึงออก เลือกไปวินาทีปลายทางนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออก หลังจากนี้นะคะ ก็ค่อยๆเขา จางหายไปนะคะ ก็ fade out แบบนี้นะคะ เราก็ มาดูที่ body ด้านหลังนะคะ เลือกไปวินาทีที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ดึงเขาออกไปนะคะ แล้วก็ ตั้งค่าเขานะคะ ค่อยๆหายไป หลังจากนี้เราก็มาซูม ดูชุดนะคะ ชุดนี้ นะคะ เป็นชุดปั๊ม เราอาจจะเซตมุมมองกล้องไว้ก่อนได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวเราค่อยมาปรับทีหลังก็ได้นะคะ ก็มาเลือก part ที่เราต้องการ ที่จะดึงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ปั๊มวาล์วด้านล่างนะคะ เราก็คลิกที่ part นะคะ ว่าจะเริ่มต้นที่วินาทีที่ 8 คราวนี้เราปิดมุมมองกล้องไปก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดมุมมองกล้องทีหลัง ค่อยๆดึงเขาลงมานะคะ แบบนี้เลย คราวนี้อยากดึง part ไหนต่อนะคะ สามารถซูมดูด้านในได้นะคะ ซูมเข้าไปเลย เลือกที่ part นะคะ ก็จะมี pin อยู่ 2 อันนะคะ กดที่วินาทีที่เราต้องการนะคะ ไปวินาทีปลายทาง แล้วเราก็เลือกดึงเขาออกมาได้เลยนะคะ แบบนี้ เราจะให้ ตัวปั๊ม housing เป็นศูนย์กลางนะคะ ก็เอาเขาไว้ก่อน คราวนี้มาดูชุดด้านหน้านะคะ ชุดกระบอกสูบ เราก็จะดึงเขาออกมาก่อน ไปวินาทีที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ดึงเขาออกมาได้เลยนะคะ แบบนี้ ส่วนภายด้านในตรงนี้นะคะ อาจจะมีในส่วนของ part อีก ถ้าเรามองไม่เห็นเราก็จะลด opacity เขาลงนะคะ เราจะลด opacity เขาลงนะคะ ที่วินาทีที่ 12 แล้วกัน เราก็กรอกค่า opacity ตามที่เราต้องการนะคะ อยากให้เขาเป็นลักษณะจางๆลงแบบนี้นะคะ ส่วนเราจะเริ่มต้นเขาที่ opacity ค่าที่เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น เริ่มต้นที่วินาทีที่ 11 ให้มี opacity 255 นะคะ คือความเข้มสุด แล้วระยะเวลานี้ ค่อยมี opacity ที่ลดน้อยลงนะคะ ก็จะเห็น part ด้านในได้ชัดเจนขึ้น คราวนี้เราจะเริ่มดึงในส่วนของ ปั๊มซีลนะคะ ในส่วนของลูกสูบอันนี้ ออกมานะคะ ก็เลือกที่ part เลือกวินาทีต้องการ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะคะ ถัดมา เราจะดึงในส่วนของ actuator นะคะ ด้านหน้า เลือกที่ part นะคะ วินาทีที่เราต้องการ แล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะคะ ตามระยะที่เราต้องการ แบบนี้นะคะ ชุดที่2 เราไปกันต่อเลยค่ะ ที่ชุดที่3นะคะ ก็ชุดด้านบน เลือกที่ part นะคะ set location key ดึงเขาขึ้นนะคะ เดี๋ยวค่อยเขามาประกอบกับ housing ทีหลังนะคะ ส่วน part ด้านหน้ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็ set location key นะคะ แล้วก็ดึงเขาออกมาสักเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ แล้วก็เลือกที่ part นะคะ set location key นะคะ ค่อยๆเขาดึงเขาออกมาสักเล็กน้อยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ดึงเสร็จแล้วทุก part คราวนี้เราลองมากด play ดูนะคะ ด้านบนก็จะเป็นลักษณะของท่อต่อนะคะ สายยางแล้วก็ nozzle นะคะ ที่เราต้องการ อันนี้ก็ลองกด play ดูนะคะ เราจะเริ่มต้นถอดกันที่วินาทีที่2นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครต้องการที่อยากทำในลักษณะของการประกอบกับเนี่ย เราทำง่ายๆเลยนะคะ กด Ctrl นะคะ คุมคีย์ทั้งหมด แล้วก็ลากเขามาที่วินาทีต่อไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กดคลิกขวา แล้วก็ invert ในส่วนของ time selection ได้เลยนะคะ แล้วขยับเขาเข้ามาใกล้ๆหน่อยละกัน เราลองกด play ดูนะคะ ว่าหลังจากวินาที ที่ 18 นะคะ ว่าเขาเริ่มถอด แล้วก็ประกอบกลับหรือยัง คราวนี้นะคะ มันก็เริ่มประกอบกลับแล้วนะคะ ตัวกระบอกฉีดน้ำของเรา เราอยากล่นระยะเวลาเขา ให้เร็วกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ปรับ ตัวระยะเวลาตรงนี้ได้นะคะ ให้ย่อเข้ามาให้ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ 30 วินาทีนะคะ เขาก็จะเร็วกว่าเดิม สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มาเซตมุมมองกล้อง เราก็เปิดในส่วนของคำสั่ง Camera Mode ค่ะ ปรับมุมมองกล้องเลยนะคะ ว่าเริ่มต้นอยากได้มุมมองกล้องแบบไหนนะคะ คลิกในส่วนของมุมมองกล้องเลย เสร็จแล้วอยากค่อยๆซูมเข้ามานะคะ ดูชุดประกอบตรงนี้นะคะ ก็จะได้มุมมองกล้อง คราวนี้เขาอาจจะหลุดกรอบไปนะคะ เราก็ปรับเขาใหม่ก็ได้ แบบนี้ แล้วก็เซตใหม่นะคะ ก็จะได้มุมมองกล้องที่เราต้องการ หรือว่าเราจะดูชุดล่างก่อนนะคะ ก็ ซูมดูชุดล่างได้เลยนะคะ แล้วลองกดเล่นดูนะคะ ถ้ายังหลุดกรอบอีกนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะปรับได้นะคะ มาดูชุดล่างก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลบกล้องอันหลังไปก่อนนะคะ ชุดล่าง ถอดเสร็จแล้วมาดูชุดด้านตรงกลางบ้างนะคะ กับด้านบนบ้าง ก็เซตมุมมองกล้องไปก่อนนะคะ เราสามารถขยับมุมมองกล้องได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลย ถ้าเราอยากได้มุมมองกล้องแบบนี้ก่อนนะคะ เราก็ปรับเขาได้ นะคะ วินาทีต่อไปเราอาจจะเลื่อนเขามาหน่อย นะคะ แล้วก็ปรับมุมมองกล้องเลยค่ะ ถ้าอันนี้มันหลุดกรอบไปนะคะ เราก็ขยับเลยค่ะ แล้วก็กดในส่วนของเซตมุมมองกล้องแบบนี้นะคะ แล้วลองกดเพย์ดูว่ามุมมองกล้องของเราเนี่ย ได้ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถปรับได้นะคะ ซูมเอาก็ได้นะคะแบบนี้ เสร็จแล้วต่อมาการประกอบกับเนี่ย เราอยากซูมเอาเขานะคะ ให้เห็นทั้งปืนเลยก็ได้นะคะ ก็กดแค่มุมมองกล้องแบบนี้นะคะ ค่อยๆให้เขาประกอบกลับมานะคะ ตอนจบอยากได้ภาพแบบไหนนะคะ ก็กดเซตมุมมองกล้องได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถกด play เล่นแอนิเมชันที่เราต้องการนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะเซฟไฟล์ออกไปเนี่ย ถ้าอยากจะเซฟไฟล์ออกไปนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือก Save As ได้เลยนะคะ เราก็แค่กดในส่วนของ Workshop นะคะ ตัววิดีโอ แล้วก็เลือก Resolution ที่เราต้องการ แล้วก็ Save As แต่ตอน Save As เมื่อเราเลือก Resolution แล้วนะคะ อาจจะติดในส่วนของ Compass นะคะ แล้วก็ปิดไปก่อนนะคะ ในแท็บ Collaboration แล้วเราก็เลือก Save As ไว้ตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอเขา render สักครู่หนึ่งนะคะ ซึ่งเจ้าตัว SOLIDWORKS Composer นะคะ ไม่ได้ทำได้แค่เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะทำได้อีกหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าต้องการอยากให้เราไปนำเสนอนะคะ หรือว่าอยากจะลองใช้งานดูนะคะ ก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทาง AppliCAD ของเราได้นะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้วิดีโอนี้นะคะ หรือว่าถ้าใช้ไม่เป็นนะคะ เราก็จะมีบริการในส่วนของการ Hand on หรือว่าการทำ Presentation นะคะ ในส่วนของ Animation เนี่ย การนำเสนอคอนเซปต์ให้เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิดีโอสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้
อ่ะเป็นไงแจ๋ววะ
สุดยอด
โอ้โหเนาะ
สวยไหมสวยเลยป่ะ
เห็นฟังก์ชันการทำงานโอ้โห
สวยไหมเอ้ยกูถามก่อนสวยไหม
เนาะ
เดี๋ยวคิดไม่ออก
โอ้โหเป็นไงดูเมื่อกี้สวยป่ะ
อ่าใช่ ฝากเป็กไปดูแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ไป
ให้ไม่ ดูปืนหรือดูคนทำ
ดู ปืน
เป็นไงเป็นไงใช้ได้เลยป่ะ
ได้เลย
นี่ครับก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดว่าโอ้โหมันต้องยากแน่เลยทำคู่มือนี่โอ้เป็นไงน้องเขาคลิกแป๊บเดียวได้เลย
อ่า สามารถ ปรับแรงดันน้ำได้ด้วย
อือหือ
งี้เปิดทาแคร์ได้เลย
อือหือ
อ้าวปืนนี่ไปยิงเนี่ยนะเออ
ฉีด เออ ไม่ได้ฉีด
ร้านมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
เราไม่เน้นเราไม่เน้นไว
เน้นอะไร
เราเน้นนาน
เรา เน้นนวัตกรรมใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
ไม่มีใครก็ทำกันเราทำไง
ใช่
โอเคเปิดแล้วบอกกูด้วยนะ
มึงรู้ปะเนี่ยวันสงกรานต์วันอะไร
โล
เดี๋ยวไปยิงสักที
อ่ะเดี๋ยวงี้มาแล้วมาตับใหญ่แล้ว
อ่า
เอาละมึงเข้าทางแล้ว
เอาเลยกูเริ่มไล่ตั้งแต่11เลยวันที่11วันอะไร
วัน
12อ่ะ
วันแม่
13
วันอะไรวะ
วันสงกรานต์เลย
วันสงกรานต์
14
วันวาเลนไทน์
15มึงไม่ได้เตรียม
อ่า
ไม่ได้เตรียมมา
ข้ามไป16เลยได้ไหม
16อ่ะ
16วันหวยออก
เข้าล็อกพอดีแค่นี้นะฮะที่ต้องการ
ไม่หาก็ให้มันรู้ไปว่า